ในคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โลกอินเทอร์เน็ตถึงกับต้องตกตะลึง เมื่อเพจ Official ของ โอฮาน่า แก๊งยูทูบเบอร์ คอนเทนต์ผาดโผนสุดเกรียน จะได้ออกมาประกาศพ้นสภาพพนักงานเดอะมีน ชายผู้เป็นหนึ่งในทีมงานต้นกำเนิดและผู้ที่คิดชื่อของช่องโอฮาน่า ช่องที่กลายมาเป็นอันดับหนึ่งของดวงใจของชาวไทยหลายๆคนรวมถึงผมด้วย ซึ่งแน่นอนหลังจากนั้นก็จะเกิดมาถึงการตามหาเหตุผลที่เดอะมีนถูกไล่ออก ซึ่งจะกลายมาเป็นการเปิดโปงโกงเงินบริษัทที่ทำให้เราได้มาพบเจอกับเรื่องราวการจบลงของแก๊งโอฮาน่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่แรกจนจบให้เพื่อนๆได้ฟัง และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ ตั้งแต่ยุค สองพัน เป็นต้นมา การเข้ามามีอิทธิพลของฝั่งอเมริกาที่ทำให้หนุ่มวัยรุ่นในยุคนั้น จะต้องเคยผ่านตากับหนังเรื่อง Jackass หนังกึ่งสารคดีที่จะพาเหล่าหนุ่มโฉดประจำรายการไปทำร้ายร่างกายตัวเอง แต่แทนที่มันจะดูเป็นเรื่องคอนเทนต์แสนโหดร้ายที่ไม่น่าชม ทำให้ Jackass เนี่ยกลับกลายมาเป็นแฟรนไชส์พันล้านที่ทำให้พวกเราได้มาเห็นนอกวิวและผองเพื่อน เจ็บตัวโดยการทำอะไรแผลงๆ คอนเทนต์ของหนังที่แทนที่จะทำให้เราอยากเปลี่ยนช่อง มันด้านกลับทำให้เราเนี่ยอยากดูเข้าไปอีกว่าพวกเขาเนี่ยจะโหดได้มากกว่านี้ จะเจ็บตัวได้มากกว่านี้ จะทำร้ายกันเอง จะแกล้งกันเองได้มากกว่านี้ไปอีกเท่าไหร่ และคอนเซปต์ของรายการ Jackass ที่เลิกทำไปในช่วงหลายปีหลังๆที่ผ่านมา ก็จะกลับมาทำให้ถูกเป็นที่โด่งดังอีกครั้งในประเทศไทย ผ่านช่องรายการ YouTube ที่เมื่อเวลาผ่านไปนับ สิบ ปี เทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็ได้ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างคอนเทนต์แบบเดียวกันออกมาได้ให้คนชมผ่านช่องสาธารณะ โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนสักบาท และนั่นก็เป็นที่มาของกลุ่มเฟสเฟ่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่ออกมาทำคอนเทนต์โลดแล่นในยุค YouTube ช่วงแรกๆของประเทศไทย ผ่านคอนเซปต์ง่ายๆ อย่างการเลียนแบบ Jackass โดยใช้วิธีแบบไทยๆ แกล้งกันเองได้ในบ้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวดราม่าของสมาชิกในแก๊งเอง บวกกันกับความชอบที่แตกต่างกันออกไปเมื่อแต่ละคนโตขึ้น สุดท้ายช่องเฟสเฟ่ก็จะหายไปตามกาลเวลา เหลือไว้เพียงช่องว่างคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ที่มันไม่เคยมีใครทำออกมาให้เราเห็นหลังจากนั้นอีกเลย ซึ่งในขณะเดียวกันนี่แหละ จะเป็นช่วงที่เหล่ากลุ่มเพื่อนมหาลัยที่มีชื่อแก๊งว่าโอฮาน่า แก๊งที่เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมาพบเจอกันด้วยความบังเอิญล้วนๆ ก็ได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะทำช่อง YouTube ของตัวเอง พร้อมออกรายการแรกในคลิปที่มีชื่อว่าตลกมุกเก่าโอฮาน่า อี พี หนึ่ง ในช่วงปี สองพันสิบหก และคลิปหลังจากนั้นที่ตอนแรกเนี่ยมีอาร์มคนเดียว แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ บวกกับสไตล์คลิปเกรียนแกล้งเพื่อนที่คนไทยยังคงตามหา มันก็เป็นเหมือนการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคอนเซปต์การแกล้งเพื่อนคอนเทนต์แนวนี้ และในคลิปช่วงแรกๆ ยังทำให้เราได้มาเห็นตัวละครในช่องที่แต่ละคนเนี่ยก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน มุมกล้องที่ดูเหมือนว่าจะถ่ายกันเองแบบสุดๆ มันทำให้พวกเราเนี่ยเห็นถึงความจริงใจ เหมือนเพื่อนแกล้งกันเอง ความเชื่อมโยงกับเด็กบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย มันทำให้ภายในเวลาไม่กี่คลิปครับ อาร์ม ปกป้อง ดิว ซาบอน อูดและเดอะมีนก็ได้กลายมาเป็นที่รู้จักในนามโอฮาน่าอย่างเต็มตัว แก๊งสุดเกรียนที่ครองใจชายวัยรุ่นแท้ไปได้ภายในเวลาอันสั้น แต่เรื่องราวการพบเจอกันของพวกเขาฮะยิ่งทำให้โอฮาน่าเนี่ยมันน่าสนใจยิ่งกว่าเดิมมากไปอีก เพราะการพบเจอกันของสมาชิกแก๊งโอฮาน่าเนี่ยมันจะเริ่มจากซาบอนและเดอะมีนที่เป็นเพื่อนกันในสมัยมหาลัย และเขาเนี่ยก็มีแก๊งอยู่แล้วนะและแก๊งเนี้ยก็มีชื่อว่าโอฮาน่าและความบังเอิญมันก็ได้เกิดขึ้นหลังจากนั้นที่ปกป้องเนี่ยได้มาเจอกับเดอะมีนและก็ซาบอนตอนที่เดอะมีนกำลังย้ายของออกจากบ้านหลังจากเลิกกับแฟนเก่า ซึ่งปกป้องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนกับอาร์มชายผู้ที่จะเป็นเหมือนคนที่มาดูแลจัดการช่องทั้งหมดในเวลาต่อมา ก่อนที่หลังจากนั้นปกป้องอาร์มก็จะแยกย้ายไปเรียนมหาลัย และแต่ละคนก็จะได้ไปเจอเดอะมีนไปเจอพี่อู๊ดแต่ด้วยเคมีที่เข้ากัน พวกเขาก็เลยได้มาอยู่ในบ้านเดียวกัน ร่วมกันในฐานะโอฮาน่าในที่สุด และอุปสรรคแรกในฐานะเพื่อนที่พวกเขาจะต้องได้มาพบเจอด้วยกันก็คือความจริงที่ว่าพวกเขาแต่ละคนเนี่ยมาจากบ้านที่ไม่ได้มีฐานะมากมายสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พวกเขาต้องแยกย้ายกันออกไปทำงานทั้งๆที่ยังเรียนอยู่ จนแทบไม่ได้ติดต่อกันเลยเป็นเวลาอยู่พักใหญ่ และในช่วงนี้เนี่ยแหละครับที่อาร์มเนี่ยต้องออกไปฝึกงาน และได้ไปทำตำแหน่งตากล้องอยู่ในช่องของ บี้เดอะสกา หนึ่งในช่อง YouTube ชื่อดังของประเทศไทย และการทำงานที่เมื่ออาร์มได้ไปเห็นด้วยตาของเขา เขาก็ได้เริ่มมีความคิดอยากจะออกหน้ากล้องบ้าง จนทำให้สุดท้ายเขาได้กลับบ้านแล้วก็ออกมาทำคลิปโอฮาน่าตลกมุกเก่า อี พี แรก แล้วก็กลายมาเป็นเหตุผลว่าทำไมในคลิปแรกครั้งนั้นน่ะเลยมีอาร์มออกมาแค่คนคนเดียว ซึ่งหลังจากการอัปโหลดคลิปแรกไปนั้นอาร์มก็จะได้ไปทำการปรึกษากับเพื่อนๆ ถึงความเป็นไปได้ของการทำ YouTube ที่อาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางการหาเงินให้กับทุกคนได้ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เริ่มมาเห็นหน้าของสมาชิกโอฮาน่าอยู่หน้ากล้องอย่างเป็นทางการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับคอนเทนต์แกล้งกันแบบไม่เกรงใจที่คอยลงอยู่ในช่องแบบไม่ขาดสาย ช่องโอฮาน่าก็จะเป็นเหมือนการเข้ามาอุดรอยรั่วของสมัยนั้นที่รุ่นพี่เฟสเฟ่หรือแม้แต่แจ็คแอสเนี่ยก็จะเลิกทำไปแล้ว และถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีดราม่าพูดไปถึงความรุนแรงในคลิปบางคลิปจนทำให้ในที่สุดความกดดันพวกนั้นจะต้องทำให้คอนเทนต์ในช่องเริ่มเบาลงเบาลงอย่างเห็นได้ชัด และความเปลี่ยนไปของคอนเทนต์พวกนี้มันทำให้สมาชิกแฟนคลับบางคนเริ่มออกมาคอมเมนต์สังเกตถึงรูปแบบคลิปที่เริ่มเปลี่ยนไปจากการแกล้งเพื่อนแบบรุนแรงมาเป็นคอนเทนต์แบบสนุกสนุกซึ่งดราม่าในครั้งนี้ถึงกับทำให้ยอดคอมเมนต์ที่ต่างพูดไปในเสียงเดียวกันและยอดคนดูที่ดูท่าว่าจะน้อยลงไปบ้างมันทำให้เหล่าพี่ๆโอฮาน่าถึงกับต้องออกมาอธิบายถึงความจริงของวิธีการจ่ายเงินของช่อง YouTube ที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันโดยหลังจากเนี้ยพวกเขาได้ออกมาบอกว่าถ้าเขาเนี่ยทำคลิปที่รุนแรงจนเกินไปมันจะได้รับเงินน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งและนั่นก็หมายความว่าคลิปทั้งหมดที่โอฮาน่าเคยทำมามันไปเข้าเกณฑ์แบบนั้นหมดเลยแต่อีกปัญหาหลังจากนั้นคือสิ่งที่ตามมาจากความรุนแรงในคลิปที่มันก็คืออุบัติเหตุและการเจ็บตัวจริงๆของสมาชิกหลายๆคนที่อาจจะถูกตัดออกไปเมื่อคลิป on air ทำให้พวกเราไม่ได้เห็นกันแต่เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ดิ้วขาหักหลังจากคอนเทนต์แกล้งกันมันจะกลายมาเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สุดท้ายช่องโอฮาน่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาได้ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ให้กลายมาเป็นช่องเฮฮาวาไรตี้อย่างแท้จริง
บางทีเราเล่นอะไรกันเราเป็นคนเราคนคิดพอเพื่อนเจ็บเราก็ใจสั่นเหมือนกันก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูจะคิดให้ธรรมดา
เอาจริงก็คือหลังจากคลิปนั้นมาก็คือแบบว่าเราลดเรื่องความแรงลงไปเยอะเลยนะ
ลดเลย
แต่คอนเทนต์ที่เปลี่ยนไปมันกลับทำให้ช่องเนี่ยดูง่ายมากขึ้น ใครจะดูก็ได้ จนเรื่องที่มันดูจะแย่ที่สุดกลับทำให้โอฮาน่าในรูปแบบใหม่กลายมาเป็นโอฮาน่าที่มีผู้ติดตามมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยความไม่รุนแรงจนเกินไป ความย่อยง่าย แต่ยังคงความติดตลกไว้ มันจะทำให้พวกเราได้เห็นว่าโอฮาน่าในรูปแบบนี้แหละ คือสิ่งที่ถูกต้อง และพวกเขาเนี่ยมาถูกทางแล้ว แน่นอนว่าคอนเทนต์ที่เปลี่ยนแนวไปกับยอดวิวที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อคอนเทนต์ที่มีผู้ชมมากมายหลากหลายขึ้น เช่นเดียวกัน การติดต่อเข้ามาของสปอนเซอร์ที่เรียกได้ว่าเริ่มเข้ามาแบบไหลไม่หยุด มันทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจจดทะเบียนบริษัท เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยรับสปอนเซอร์ หรือว่ารับงานที่มันใหญ่ได้มากขึ้น แต่เมื่อมีบริษัทนั่นก็หมายถึงหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องถูกระบุไว้อย่างชัดเจนมากขึ้น โดยที่ตำแหน่งของแต่ละคนในโอฮาน่าที่จดบริษัทก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม คน อาร์มที่จะไม่มีหน้าที่เป็นครีเอทีฟคนที่จัดการภาพลักษณ์ของช่อง และเป็นคนบริหารว่าอนาคตของช่องเนี่ยจะทำอะไรยังไง เดินทางไปในรูปแบบไหน เป็นคนคิดไอเดีย ซาบอนคนที่จะเป็นหัวหน้าดูแลพ็อปรวมไปถึงดูแลติติของช่องว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง หลังจากนี้ควรจะทำยังไงต่อ และในส่วนสุดท้ายเดอะมีนที่จะมีหน้าที่ดูแลบัญชีและคอยบริหารเงินในบริษัท ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เงินในบริษัทเป็นยังไงบ้าง เราใช้จ่ายในส่วนไหนไปเยอะเกินไปหรือเปล่า และเราเนี่ยจะจัดการเงินยังไงดี และที่สำคัญที่สุดจัดรายรับรายจ่ายของสมาชิกในบริษัททุกๆคนสามสมาชิกหลักนี้จะเป็นคนที่คอยดูแลสถานการณ์ของช่องทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ส่วนสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มเนี่ยก็จะดูแลงานในส่วนต่างๆ เช่นดิวที่จะเป็นคนควบคุมฝ่าย editor ปกป้องก็จะเป็นคนดูแลฝั่ง เอช อาร์ ประสานงานทั้ง location หรือเวลาที่มีคนมาสมัครงาน พี่อู๊ดก็จะเป็นคนดูแลโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือสุดท้ายบิ๊กเขาก็จะเป็นนักแสดงหลักอยู่หน้ากล้องอย่างเดียว สมาชิกที่ในช่วงแรกเนี่ยเป็นตากล้องแต่ผันตัวมาเป็นนักแสดงเพียงอย่างเดียวแล้วในปัจจุบัน
โอน่าครับทำครีเอทีฟครับผม
น้องอาร์ม
ครีเอทีฟ
สวัสดีครับผมเดอะมีนครับ
เดอะมีน
ครับผม
มีนทำอะไร
ผมทำบัญชีพี่
ผมซาบอนครับ
ทำอะไรฮะ
ทำพ็อปครับ
เป็นตากล้องครับ
ข้างบนเลยครับ
ติดต่อประสานงานครับ
ประสานงาน
ใช่
และตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมา นอกจากเราจะได้มาเห็นการเติบโตของช่องโอฮาน่าสมาชิกทุกๆคนเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป แต่ละคนก็จะเริ่มมีความชอบเป็นของตัวเอง และก็จะเริ่มมีหลายๆคนเนี่ยที่แยกออกไปทำช่องของตัวเองเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นนายอาร์มที่ก็จะออกไปทำช่อง เอ โอ Story ช่องถ่าย vlog ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ต่างๆของตัวเขา หรือซาบอนที่ก็จะมีช่องซาบอนเกมกากช่องที่เกี่ยวกับการเล่นเกม cast เกมสนุกๆของซาบอน นอกจากนั้นคนอื่นๆครับก็จะมีช่องเป็นของตัวเองเช่นกัน โดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบเป็นของตัวเอง แล้วก็พยายามออกไปหาทางเติบโตโดยทุนที่ได้มาจากโอฮาน่าที่พวกเขาเริ่มทำด้วยกัน อย่างเช่นพี่อู๊ดที่ปัจจุบันก็มีร้านกัญชา ในร้านเนี่ยยังมี Warhammer ขายอีกด้วยนะ แต่คนที่ดูน่าสนใจที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเดอะมีนที่ไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยก้าวกระโดดไปแบบอย่างเห็นได้ชัด โดยที่เดอะมีนของเรา จะเริ่มออกรถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันเป็นล้านล้านด้วยเงินสด และในขณะเดียวกันก็จะมีบ้านที่ทาด้วยสีดำล้วน แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนๆของเขายังต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์ใช้อยู่เลย รวมไปถึงคลิปในช่องโอฮาน่าช่วงหลังๆ ที่สมาชิกแต่ละคนก็จะเริ่มออกมามีการเหน็บแนมการใช้เงินของเดอะมีน รวมไปถึงพูดถึงการกระทำอะไรบางอย่าง ที่พวกเราเนี่ยจะได้มารู้กันทีหลัง ที่จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยกำลังแซะไปถึงเดอะมีนที่กำลังโกงเงินสมาชิกทุกๆคนอยู่ต่างหาก
ผมก็ทำมาหกปีก็ขาดทุนอยู่อยู่เรื่อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นเพราะอะไร แต่ที่ไอ้บัญชีนั้นซื้อรถใหม่ซื้ออะไรใหม่ใช่ไหม
แล้วความจริงก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น หลังจากงานแฟนมีตติ้งของแก๊งโอฮาน่าครั้งล่าสุด งานที่จะจัดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในทุกๆปี และในงานเนี่ยปกติพวกเขาแก๊งโอฮาน่าก็มักจะมีของชำร่วยออกมาแจก แต่ในปีนี้ถึงแม้สมาชิกทุกคนจะอยู่บนเวทีด้วยกันครบ แต่เหล่าแฟนคลับกลับสังเกตได้ถึงของแจกและ prop ที่มีรูปสมาชิกทุกคนยกเว้นเดอะมีน ซึ่งนั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตั้งคำถามให้กับเหล่าแฟนคลับว่ามันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับกลุ่มที่เขารักมากที่สุดหรือเปล่า และพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าบนเวทีนั้นอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราได้มาเห็นสมาชิกของโอฮาน่าอยู่ด้วยกันบนเวทีครบทุกคน เพราะเมื่อในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจโอฮาน่าก็จะได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับการพ้นตำแหน่งการเป็นสมาชิกพนักงานของเดอะมีน โดยที่โพสต์ดังกล่าวได้ระบุไว้ว่าเดอะมีนเนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโอฮาน่าอีก โดยที่พวกเขาจะไม่ขอชี้แจงเหตุผลเพิ่มเติม เพราะอาจจะไปกระทบกับทางกฎหมายได้ ซึ่งโพสต์โพสต์เนี้ยก็จะได้ทำให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปกดไลค์ แต่เราก็จะได้มาเห็นว่าคอมเมนต์เนี่ยครับถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่เข้าข้างเดอะมีนตั้งคำถามว่าทำไมถึงไล่คนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกออกมา ถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้เหตุผลก็ตาม ก็ยังมีเหล่าผู้คนที่ออกมาชี้แจงความจริง แล้วก็ยังมีเรื่องราวคอมเมนต์ถึงคนที่เริ่มออกมาพูดกันถึงเรื่องความจริงที่ว่าเดอะมีนเนี่ยได้ทำการยักยอกเงินบริษัทถึงโดนไล่ออกมาเรื่องราวทั้งหมดครับมันก็เลยทำให้แฟนคลับเริ่มออกมาขุดคลิปเก่าๆออกมาทั้งที่เป็นเรื่องการแซวอำกันเล่น เรื่องการยักยอกเงินบริษัท รวมไปถึงเหล่าสมาชิกแก๊งโอฮาน่าครับที่เริ่มออกมาเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลของตัวเอง แต่คำถามณวินาทีนั้น คือแต่ละคนสมาชิกของแก๊งโอฮาน่าเนี่ยเขามีความคิดยังไงกับเรื่องนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นบ้าง และอาร์มก็จะเป็นคนแรกของแก๊งที่ออกมาโพสต์ไว้ว่าพวกมึงเก่งมากเลยนะ เราทำดีที่สุดแล้ว ดีต่อทุกฝ่าย เป้าหมายกูคืออาณาจักร แต่เป้าหมายมึงแม่งกระจอกสัตว์ กูให้เกียรติทุกตำแหน่งที่กูมอบหมาย กูไว้ใจแบบไม่มีเศษเสี้ยวในสมอง กูให้ออกไปหาเทียนเล่มอื่นจุด บ้านเราจะได้สว่าง แต่มึงเลือกที่จะขุดเทียนเล่มหลักของทุกคน เพื่อที่จะทำให้บ้านของตัวเองสว่าง ใจของกูเนี่ยถึงก็แตกสลาย ผมแค่เล่านิทานให้ฟังเฉยๆนะ หรือซาบอนครับที่จะออกมาโพสต์ในเวลาต่อมาว่าก็แค่เนื้อร้ายว่ะ พวกเราตัดออกไปแล้ว เช่นเดียวกันกับปกป้องครับที่ก็ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งตื่น อย่าเพิ่งมาเจาะแจ๊ะกับเขาได้ไหม ขอนอนต่อก่อนขี้เกียจพิมพ์ แต่นั้นก็จะไม่ได้ตอบข้อสงสัยของชาวอินเทอร์เน็ตได้เลย ว่าความจริงแล้วเหตุผลที่เดอะมีนเดินไล่ออกเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่ จนกระทั่งในวันต่อมาที่เดอะมีนได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเอง เป็นการขอโทษเพื่อนในสมาชิกโอฮาน่าและพนักงานทุกๆคน เขาได้โพสต์ไว้ว่า ผมต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆคน อาร์ม ซาบอน ปกป้อง อู๊ด ดิว บิ๊ก และครอบครัวของเพื่อนๆทุกๆคน ทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง และแฟนคลับของผมทุกคนจากหัวใจจริงๆ ที่ทำให้ผิดหวังในตัวผม ผมขอโทษ ผมรู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆ และกำลังพยายามแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุด ตอนนี้ผมได้ทำการขายทรัพย์สินทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อนำไปจัดการปัญหาที่ผมได้ก่อขึ้นมาเองและแก้ไขให้มันถูกต้อง ผมอยากขอโอกาสและขอพื้นที่ให้ผมในการทำมาหากิน เพื่อที่จะได้เดินหน้ารับผิดชอบทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ สุดท้ายแดกภรรยาผม ครอบครัวของผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ครับ ผมขอโทษทุกคนจากหัวใจของผมครับ ก่อนที่จะออกมาประกาศยุติบทบาทประธาน เอ็ม ซี โอฮาน่าในเวลาต่อมา หลังจากนั้นครับเราก็จะได้มาเห็นสมาชิกอย่างขงจื้อและใครอีกหลายๆคนที่เคยทำงานกับแก๊งโอฮาน่าก็ยังมีการออกมาโพสต์และข่าวต่างๆครับที่ก็ออกมาเปิดโปงคลิปเก่าๆเนี่ยแหละครับที่เป็นคลิปรวมตัดต่อมาว่าเอ๊ะเคยมีสมาชิกคนไหนเนี่ยเคยถากถางอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องเดอะมีนหรือว่าเรื่องสถานการณ์การยักยอกเงินของบริษัทไว้บ้าง
เพื่อนบางกลุ่มแบบตุ๊ดๆก็แปะอะไรเงี้ย
ร้อนว่ะเอ้ย เฮ้ย เอาลงแอร์ให้ได้สักว่าหนึ่งองศาให้กูหน่อยวะ ซื้อมาสวอนบอกว่าแสนแสนกว่าตัวเนี้ย กูไป search ดูแม่งสองหมื่นกว่า
อ้าวทำไมทำบินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ต้องมาทำบินเพิ่ม
โอ้ยถึงว่าตังค์ไปไหนหมด เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมรู้แล้วใช่ไหมใครแจ๊ะ
ทำมาหกปีก็ขาดทุนอยู่อยู่เรื่อยๆ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นเพราะอะไร แต่ที่ไอ้บัญชีนั่นซื้อรถใหม่ซื้ออะไรใหม่
ซื้อตังค์สดเลยนะ บ้านรถมอเตอร์ไซค์สอง
เออใช่ใช่
ใช่
ตังค์สดหมดเลย
ชีวิตชีวิตเขาดูดีขึ้นตลอด
ครับ
แล้วพวกคุณน่ะ
ผ่อนครับตอนนี้เรา
อ๋อผ่อน อ่าวันนี้มา
ที่ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกของโอฮาน่าเขารู้เรื่องนี้กันมาตั้งนานแล้วแหละแต่เขาคงที่จะให้โอกาสหรือเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่เพราะคลิปแต่ละคลิปที่พวกเขากำลังถากถางเนี่ยมันก็ดูจะเป็นคลิปที่เก่าแล้วนะหรือเรียกได้ว่าไม่นานมานี้ใช้คำนี้ก็พอจะได้แต่ก็นั่นแหละครับเรื่องเงินทองมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆและสุดท้ายเราก็คงจะรอดูกันนะนะว่าพวกเขาจะได้กลับมาดีหรือเราจะได้เห็นโอฮาน่าแบบครบคนกันหลังจากนี้หรือเปล่าแต่พวกคุณเมื่อดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแก่งแก่ Peace.